สวัสดีครับ อยู่กับผม Lukus Matin นะฮะ เราอยู่ที่หน้าเกมแมวทองคำนำโชคนะ เอ้ย แมวนำโชคสีทองดิ โอเค อยู่ในค่าย YGR นะครับผม มีทุนอยู่ที่ 72K นะ ไปดูตารางการจ่ายของเขานะ scatter 3 ตัวนะ สำหรับ scatter เพิ่มเติมแต่ละครั้งผู้เล่นจะได้รับ2 free spin โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ แมวเหมียวแมวเหมียวนะครับ อาจจะต่างกับค่าย PG นิดนึงนะ ไปดูกัน โอ้ รูปแบบเกมสวยครับ ผมมองว่าสวยมากเลย มีคูณมีอะไรให้ด้วยนะ เอาเรื่องนะเนี่ย มีไปถึงคูณ 1,000 เลยนะ 1,024 Q3 ครับ ไม่มาได้ง่ายนะ A1 K1 มันต้องมาแล้ว จบเลย มีลูกชิ้นด้วยนะ อุ้ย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  อ้าว ยังไงพัดหนึ่งวันนี้รวยเลยครับ พัดหนึ่งมาแล้ว เอาเรื่องฮะ ดอกนี้อะไรกันวันนั้น โอ้เผาครับผม เฮ้ย ผมเจอแล้ว เกมในฝัน เกมในฝันของผมอะ เรามาเท่าไหร่นะ 73K นะ ผมออกไปผมต้องมีแสนนะวันนี้ ลูก A ลูก K เยอะเลยนะ คอมโบเปล่า ดูดิว่ามันซื้อเท่าไหร่ ซื้อประมาณ70กว่าเท่านะ ผมรู้มันเข้าเองนะ เพื่อนๆ โอ้โห กรอบทองอย่างเยอะ <coughs> เฮ้ย ผมแพ้กรุงเทพ ยังเงียบนะเงียบอ่ะ เหลือ 70K เราค่อยซื้อนะ พี่แมวแม่งเสกเต็มหน้าตลอดเลยเว้ย โคตรดี น่าจะคอมโบยากนิดนึงนะ เพราะถ้ามันคอมโบง่ายนะเพื่อนๆนะดู มีคูณ 1,000 นะ ผมมองว่า มา ซื้อเลย 20K ฟิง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  ให้ลุ้นอะไรอีก มาดูข้างในเกมฟรีเกมนะ10หมุนนะครับเพื่อนนะ ในฟรี ในฟรี ในฟรีเกม เจมาดิ GK ครับเต็มดอกเหมือนกันนะดอกนี้ แล้วเจโคตรเยอะฮะ เพื่อนเอ๋ย ดอกเมื่อกี้นี่มันอะไรกัน มาฮะคอมโบหน่อยเพื่อน มาดิ ไม่ต้องมีวายก็แพงได้เออ เอาดิเฮียโคตรแพงอะ เฮ้ย มันแพงจริงอะ กำไร 20K เลยนะ ขึ้นเบ็ดเลยแล้วกันเบ็ด500เห็นแล้วมันต้องขึ้นเลยอะครับ คือเห็นแล้วมันอดใจไม่ไหวจริงๆ โดนเกมนี้อีกแล้วผมอะแม่งชอบเลย นะถ้าไม่เข้าเดี๋ยวผมซื้อเลยนะ มองว่าน่าจะเข้ายากนิดนึงนะเพื่อนๆนะ โอ้ยมีสีทองข้างบนไหม ไม่มีเลยนะ ต้องลุ้น A อย่างเดียวฮะ โอเคไปครับ 33K ครับ 33K มา ขอตึงๆเพื่อนเอ๋ยเพื่อนเอ๋ยเพื่อนเอ๋ย เฮียแม่งคูณน้อย โอ้พัดเต็มหน้านะ เสียดายครับเพื่อนๆนะ พัดเต็มหน้าเลยแต่ว่าคูณน้อยนะครับ แอบเสียดายว่ะ โอเคไม้นี้ พัดหนึ่งต้องมาแล้ว โอเคครับ พัดหนึ่งหน่อยเพื่อน โอเคตรงนี้ก็บิ๊กวินนะโอเคขึ้นทุนเลยนะ โอเคนะ ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับเจ้าแมวเหมียวนะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ